ผมเห็นท่านประธานแล้วผมไม่สบายใจท่านประธาน
เน้นเนคไทด์ไม่เน้นปากท้อง สสเพื่อไทยประท้วงหมออ๋องปดิพัทธ์แต่งกายไม่เรียบร้อยไม่ให้เกียรติสภา
ผมเห็นท่านประธานแล้วผมไม่สบายใจท่านประธาน ท่านแต่งกายไม่เรียบร้อย ผมกลัวว่าจะเป็นบรรทัดฐานในที่ประชุมแห่งนี้
การแต่งกายลักษณะที่ท่านประธานทำอยู่นี้จะเป็นแบบอย่าง ผมว่าหาทางออกดีไหมครับ ตั้งกรรมการมาพิจารณาเรื่องการแต่งกาย
ผมก็ใส่สูทแล้วก็เสื้อคอจีนนะครับไม่ได้มีเนคไทซึ่งก็เป็นการแต่งกายที่สุภาพเป็นไปตามระเบียบครับผมก็ให้เกียรติสมาชิกทุกท่านที่แต่งตัวหลากหลายมากนะครับวันนี้ถ้าเอาสากลนิยมกันจริงๆเนี่ยหลายท่านก็คงจะไม่ผ่าน นะครับถ้าใช้มาตรฐานแบบเดิมนะครับแต่ตอนนี้ผมคิดว่าเราเข้าสู่เรื่องเนื้อหาการประชุมเลยนะครับส่วนเรื่องของระเบียบต่างๆนั้นผมจะนำไปพิจารณาแล้วก็ปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นนะครับ
พร้อมให้คำมั่นกับเพื่อนสสที่ไม่สบายใจ ว่าจะปรับปรุงการแต่งตัวให้ดีขึ้น แต่ยืนยันว่าการแต่งตัวของตนในวันนี้ถูกต้องตามระเบียบ ถ้าจะยึดแบบสากลนิยมจริงๆ การแต่งกายของหลายคนคงไม่ผ่าน ขอให้เดินหน้าประชุมก่อนเรื่องระเบียบต่างๆ จะนำกลับไปพิจารณาปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น
กราบเรียนท่านประธานหมูกระทะประธานสภาที่เคารพนะครับ
ตรงนี้คือประธานสภาผู้แทนราษฎรพวกผมเคารพท่านประธานถ้าเป็นประธานหมูกระทะก็ต้องไปที่ร้านหมูกระทะครับ
ครับขอถอนคำพูดครับขอบคุณครับ
โดยเพื่อนสสก็ได้แซวหมออ๋องในที่ประชุม ว่ากราบเรียนประธานหมูกระทะจนโดนประท้วงไปนั้น ด้านหมออ๋องก็ตอบกลับแบบน่ารักและขำขันว่าขอถือโอกาสนี้ชวนผู้สนใจเข้าชื่อไปทานด้วยกันซะเลยค่ะ
อยากทานกับผมก็เข้าชื่อได้นะครับ
ผมไปคิดดูเมื่อวานนี้ผมนอนไม่หลับทั้งคืนคำว่าที่ท่านบอกว่าถ้าใครอยากกินหมูกระทะกับผมให้มาลงชื่อ เพราะฉะนั้น
ท่านครับขออนุญาตนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามีแขกมาเยี่ยมชมด้วยนะครับผมไม่อยากให้สภาเราใช้เวลากับเรื่องที่ไม่เป็นสาระของการประชุมนะครับ ขออนุญาตจริงๆครับท่านอันนี้ไม่อนุญาตให้พูดนะครับ
เช่นเดียวกับเรื่องของหมูกระทะที่หมออ๋องใช้งบในตำแหน่งรองประธานสภาปีละ2 ล้าน เลี้ยงบุฟเฟ่หมูกระทะแม่บ้านสภา 370 คน บอกอยากขอบคุณคนที่ทำงานให้ ก็กลับเป็นดราม่าว่าใช้เงินหลวงโปรโมตตัวเอง จนหมออ๋องต้องออกมาชี้แจงบอกอย่าคิดเยอะ สภาเป็นของประชาชน เราต้องไม่ลืมประชาชนที่ทำงานให้เรา
ใช้ก็เป็นงบรับรองที่เขาจัดสัดส่วนให้กับรองประธานเนาะมีทั้งของประธานรองประธานแต่ละท่าน ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้อะไรอะครับก็มาใช้รับรองแขกนะพาแขกพาทูตพาไปกินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้อันนี้ก็เป็นแขกผมชุดนี้ครับ
เรียกได้ว่าในตอนนี้หมออ๋องขยับตัวทำอะไรก็โดนจับตามองไปซะหมด ขณะที่ชาวเน็ตก็พากันออกมาแซวและตั้งคำถามกลับฝากไปถึงสสเพื่อไทย บอกสสก้าวไกลเนี่ยนั่งอยู่เฉยๆก็โดนหาเรื่องตลอด ว่าเขาไม่ดูเพื่อนตัวเองเลย ใส่เสื้อแขนสั้นชิวๆสบายเหมือนอยู่บ้านไปอีกจ้า